การไปถึงจุดหมายปลายทางสำหรับใบตอง มันแทบไม่มีความหมาย หากระหว่างทางไม่ได้เรียนรู้ ไม่ได้เข้าใจ และหากชีวิตคือการเดินทาง ระหว่างทางสำคัญพอๆกับจุดหมาย พร้อมหรือยังที่จะก้าวออกไป Go! ใหม่ Yaris TRD Sportivo สุดทุกสไตล์ล้ำ สุดทุกแรงบันดาลใจ
จากคราวที่แล้วนะคะ ที่ใบตองเนี่ยไปดูปูมา ตอนนี้ใบตองก็ยังอยู่ที่กระบี่ค่ะ ใบตองนะคะกำลังมุ่งหน้าไปค่ะสระมรกตแล้วก็น้ำตกร้อนนะคะไหนๆก็มาแล้วอยากจะไปเห็นได้ด้วยตาตัวเองสักครั้งหนึ่งว่าจะสวยขนาดไหนสมคำล่ำลือหรือเปล่านะคะ แล้วเส้นทางลงใต้ของใบตองนะคะ เป้าหมายก็ยังมีอยู่ที่ตรังเหมือนเดิมค่ะ แต่ใบตองรู้สึกนิดนึงค่ะว่าแม่มาขนาดนี้แล้วนะคะ ใกล้ถึงขนาดนี้แล้วยังไม่อยากถึงค่ะ เดี๋ยวใบตองนะคะ จะหลังจากที่ออกจากที่นี่ไปเนี่ยเดี๋ยวจะมุ่งหน้าไปจังหวัดสุราษฎร์ต่อค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยย้อนกลับมา แล้วเดี๋ยวค่อยไปตรังกันต่อ เอางี้ดีกว่าเนาะ นี่ใกล้ถึงแล้วค่ะสระมรกตจังหวัดกระบี่ใบตองนะคะ คิดว่าตอนนี้เวลาประมาณ9โมงก็ที่นี่นะคะ ห่างจากตัวเมืองกระบี่เนี่ยประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรค่ะ อากาศกำลังสดชื่นเลยอ่ะ ไม่ร้อนจนเกินไปค่ะ โอ้ยสดชื่นมากเลย ตอนนี้ใบตองอยู่หน้าทางเข้าสระมรกตแล้วนะคะ เวลาประมาณ 9:30 นแล้วเรานะคะก็จอดรถเอาไว้ที่จอดรถอะเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถเอารถเข้าไปได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเท้าเข้าป่าไปนะคะ ประมาณ 800 เมตร ในนี้นะคะ นอกจากมีความสวยงามแล้วเนี่ยเรายังสามารถที่จะลงน้ำได้ด้วยเห็นไหม เด็กๆก็มากันได้นะคะ ไม่มีอันตรายอย่างใด ทางเข้านะคะ ก็มีเก็บค่าบริการค่ะ ค่าเข้าของผู้ใหญ่นะคะ 20 บาท ส่วนเด็ก 10 บาทเท่านั้นค่ะ โอเค ใบตองพร้อมค่ะ ชุดก็พร้อมทุกอย่างพร้อมงั้น เริ่ม เพื่อนกัน น้ำใสแล้วก็เย็นมากๆเลยค่ะ เนี่ยแค่เดินเข้ามานิดเดียวเดี๋ยวเราก็เห็นละเป็นน้ำตกไล่ลงมานะคะ ใบตองอยู่หน้าทางเข้าแล้วนะคะ เห็นได้เลยว่ามีป้ายยินดีต้อนรับสู่สระมรกตนะคะ วันนี้เนี่ยคนเยอะมากนะคะ คิดว่าที่นี่เนี่ยคงเป็นสถานที่ฮอตฮิตเหมือนกันนะคะ แล้วก็เข้าเขตป่าแล้ว เราไม่ต้องรีบเดินนะคะเราเดินชมธรรมชาติไปได้เรื่อยๆเลยอากาศดีมากๆเลย แต่ระหว่างทางที่เดินมาเนี่ยค่ะสังเกตได้เลยค่ะว่ามีต้นไม้หลากหลายชนิดมากนะคะคิดว่าทางอุทยานนะคะเขาได้มีการติดป้ายชื่อต้นไม้เอาไว้ก็เป็นชื่อที่แปลกแล้วก็เยอะมากๆเลยค่ะดูจากธรรมชาติตรงนี้เนี่ยนะคะนี่คงเป็นสาเหตุที่ทำให้ในนี้เนี่ยอากาศดีมากๆเลยค่ะธรรมชาติล้วนๆ มาถึงที่นี่ก็ต้องเรียนรู้กฎสักหน่อยนะคะห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาห้ามนำอาหารเข้ามาแล้วก็ห้ามนำเครื่องดื่มมึนเมานะคะแล้วเวลาเอาอะไรมาเนี่ยอยากให้เอากลับไปด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีถังขยะนะคะตั้งไว้ให้ตลอดทางเลย ตู้หู ใบตองมาถึงจริงๆแล้วนะคะนี่สระมรกตมหัศจรรย์ทางธรรมชาติมากๆเลยค่ะที่นี่นะคะขอบอกนิดนึงค่ะว่ามีความฮอตมากๆเลยไม่ใช่ว่าอุณหภูมิสูงแต่อย่างใดแต่เป็นเพราะว่าได้ยินเสียงไหมคะคนเยอะมากพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะบอกใบตองมาว่าที่นี่เนี่ยมีนักท่องเที่ยวมากว่า365 วันคือมากันทุกปีทั้งปีเพราะความมหัศจรรย์นี่แหละค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าที่นี่นะคะมันก็คือเหมือนสระว่ายน้ำท่ามกลางธรรมชาตินั่นเองค่ะโดยความที่น้ำมันใสมากนะคะแล้วก็วิว360องศาเนี่ยเราเนี่ยอยู่ท่ามกลางป่าและเขามันสุดยอดมากๆอ่ะ แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอนะคะใบตองยังมีทีเด็ดกว่านั้นค่ะใบตองมาทั้งทีเนี่ยต้องไปให้ถึงตาน้ำค่ะก็คือจุดกำเนิดของสระน้ำนี้นั่นเองค่ะ นี่อีก200 เมตรนะคะใบตองก็จะไปถึงสระน้ำผุดทำไมถึงเป็นบูโพอยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวไปดูนะคะแต่ว่าระหว่างทางที่ใบตองเดินมาเนี่ยเราก็เห็นเลยนะคะว่ามันจะมีน้ำไหลออกมาเป็นทางเล็กๆเล็กๆเล็กๆอะนะคะเหมือนแบบเดินตามรอยน้ำเลยอะเรากำลังจะเข้าป่ากันนะคะเราจะไปตามหาน้ำเราจะไปสู่ต้นน้ำให้ได้ค่ะไปค่ะ โหแค่เห็นจากตรงนี้นะคะก็เห็นสีฟ้าชัดมากอ่ะ อุ้ย อยากกระโดดลงไปเลยอ่ะ ที่เจ้าหน้าที่เขาได้บอกมาว่าเนี่ยที่มันเป็นสีฟ้าเพราะว่าแร่ธาตุในน้ำค่ะทำให้เราเห็นเนี่ยเป็นสีฟ้าเป็นสีฟ้าที่ใสและก็สวยมากๆค่ะแต่ที่เห็นอย่างนี้เนี่ยนะคะลึก 5 เมตรใครจะไปเชื่อห้ามลงนะคะเพราะว่าอันตรายมากเนี่ยสังเกตนะคะเราจะเห็นฟองมันขึ้นมาปุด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 เลย พี่ๆเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าถ้าเราตบมือเนี่ยเราจะช่วยเร่งให้น้ำผุดเนี่ยมันขึ้นมา แต่ว่าที่กระบี่เนี่ยยังไม่หมดนะคะเพราะว่าใบตองบอกแล้วว่าใบตองเนี่ยจะไปน้ำตกร้อน เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า
จากสระมรกตประมาณ 5 กิโลเมตร จะพบกับน้ำตกร้อน ตั้งอยู่บริเวณบ้านบางคราม บ้านบางเตียว อำเภอคลองท่อม ห่างจากอำเภอเมืองกระบี่ประมาณ 45 กิโลเมตร ที่นี่นะคะเป็นน้ำพุร้อนในบรรดาน้ำพุร้อนอีกหลายแห่งที่กระจัดกระจายอยู่ในบริเวณนี้
ตอนนี้ใบตองก็มาถึงน้ำตกร้อนแล้วนะคะ น้ำตกร้อนเนี่ยก็ห่างจากสระมรกตนะคะ ไม่ไกลมาก เดี๋ยวเราเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวไปน้ำตกร้อนกัน ตอนนี้เวลาประมาณบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนะคะ นี่อยู่หน้าทางเข้าน้ำตกร้อนแล้ว ที่นี่นะคะเดินไปประมาณ 350 เมตรก็ไม่ไกลมากนะคะ แล้วก็ ทางที่เดินไปเนี่ยก็สบายกว่าตอนที่เราขึ้นสระมรกต วันนี้เตรียมพร้อมที่จะเปียกมากเลยค่ะ ลุย นี่ด้านหลังของใบตองนะคะ ก็คือน้ำตกร้อน ที่นี่นะคะเขาก็เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกับสระมรกตนั่นแหละค่ะ ไม่ได้เป็นน้ำตกที่สูงมากนะคะ แต่ว่าความพิเศษของมันเนี่ยน่าจะอยู่ที่อุณหภูมิค่ะ เพราะว่ามันมีความอุ่นที่เราสามารถที่จะลงไปแช่เพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็ผ่อนคลายตัวเราได้ค่ะ นี่ดูจากนักท่องเที่ยวนะคะ ที่กำลังเล่นน้ำกันอยู่ท่าทางน่าสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราลองไปแจมกับเขาดู
เป็นอ่างอาบน้ำธรรมชาติ กลางป่ารองรับสายน้ำตก ที่ไหลหลั่นลงมาจากเนินเขา ใครได้มาสัมผัสต่างบอกกันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าถ้ามากระบี่ต้องแวะค่ะ
ใบตองลองแช่ดูแล้วนะคะ ไม่น่ เชื่อเลยค่ะว่าน้ำเนี่ยจะอุ่นขนาดนี้นะคะ อุ่นที่เป็นปริมาณพอเหมาะของเครื่องทำน้ำอุ่นเลยค่ะ ตอนแรกก็คิดว่ามันจะอุ่นเบาๆนะคะ แต่นี่ก็โอเคเลยกำลังดีนะคะ ถ้าหากใครเนี่ยที่ผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมากระบี่ค่ะ มาลองดูนะ มาแช่น้ำตกร้อนดูค่ะ ช่วยผ่อนคลายได้มากเลย เย้ ดีมากเลย
น้ำตกร้อนหรือน้ำตกร้อนสะพานยูง เกิดจากธารน้ำกลางผืนป่าพรุ ตั้งอยู่บนรอยแตกพรุนของเปลือกโลก ที่ด้านใต้มีพลังความร้อนพุ่งขึ้นมาพบกับธารน้ำด้านบนเกิดเป็นน้ำอุ่น สายน้ำแร่มีสารกำมะถันเจือจางเป็นส่วนประกอบ ก่อนจะไหลผ่านโขดหินปูน เป็นน้ำตกร้อนโดยมีอุณหภูมิเฉลี่ยของสายน้ำอยู่ที่ 42 องศาเซลเซียสค่ะ
คุ้มแล้วแหละ เพราะว่ามาที่นี่นะคะ นอกจากได้ความสวยแล้วเนี่ย เรายังผ่อนคลายได้อีกด้วยนะคะ จุดหมายของตองต่อไปนี่นะคะ ใบตองเนี่ยจะไปที่สุราษฎร์ แต่รอดูกันนะคะ ว่าใบตองเนี่ยจะไปทำอะไรที่สุราษฎร์ธานี แต่อย่าลืมนะคะ หากชีวิตคือการเดินทางระหว่างทางสำคัญกับจุดหมาย Go!